เฮ้ยเจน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 คลอดแล้ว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 เร็ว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  เร็ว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  แมวแมวน่าจะคลอดแน่เลยครับพี่หนึ่ง
ใช่เปล่า
ใช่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  เฮ้ยได้ยินเสียง ฮะ ฮะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อลืมบอก คือพี่อิงเนี่ยเขาได้ เขาอยากได้แมวซึ่งแมวที่ฟาร์มนี้สัก สามสี่ ปีก่อนเนาะพี่อิงได้ปะหรือห้าปีเลยแหละ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออกี่ปีไม่รู้อะเราเคยไปฟาร์มของพี่หนึ่งที่กาญจนบุรีเนาะ British Shorthair เหรอ
British Shorthair ครับ
คือที่แบบคือดีที่สุดในประเทศอะมีชื่อเสียงมากๆเลยแหละแล้วพี่อิงเขาก็ดันไปจองไว้ซึ่งฟาร์มของพี่หนึ่งเนี่ยเขาต้องจองกันตั้งแต่ในท้องซึ่งตอนนี้เมื่อกี้พี่หนึ่งเพิ่งโทรมาบอกว่าเฟิร์นน้องคลอดแล้วเราก็คือไปแล้วคือแบบคลอดนี่คือแมวเขากำลังทยอยคลอดอะแล้วนี่บ้านเราอยู่กรุงเทพเราต้องขับรถไปกาญซึ่งไม่รู้จะถึงกี่โมง
พี่ว่านะสามชั่วโมงอย่างต่ำเลยนะนี่ถ้าใครอยู่กาญจนบุรีนะครับผม
การจะ
เหนื่อยแล้วนะ
ช่วยด้วยนะครับช่วยเอาใจช่วยด้วยนะครับผมแต่พี่ก็จะขับอย่างไม่เร็วมากครับก็จะอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงครับเพราะว่าเดี๋ยวรถติดก่อนจะพูดอย่างอื่นฮะไปกันก่อนเลยดีกว่าครับผมไปก่อนเลย
ทำไรคะพี่เฟิร์น
เพิ่งไปกดตังมาปึกละหมื่นเตรียมมาสิบปึกฟาร์มพี่หนึ่งต้องบอกก่อนเป็นฟาร์มที่บางทีเขาเป็นแมวเป็นแชมป์โลกเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แชมป์โลกนะ
คือจริงๆเราต้องจองนะฟาร์มพี่หนึ่งอะต้องจองตั้งแต่อยู่ในท้องก็จะราคาก็จะสูงหน่อยบางทีก็ตัวละสามหมื่นบ้างสองหมื่นบ้างละ
ใช่
ขอขอสักตัวนะคะ
เอาจ้ะหมายถึงแล้วหวยอ่ะเดี๋ยวไปรอดูกันดีกว่าตื่นเต้นมากเลยเนี่ยก็คือเคยเจอเลี้ยงหมาคลอดลูกอะไรเงี้ยบ่อยนะแต่แมวคลอดเนี่ยก็ไม่เคยเจอก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นว่าน้องแมวที่เราอยากได้เนี่ยจะหน้าตาแบบไหนสีอะไรพี่เฟิร์นยังไม่รู้เลยเพราะว่าเราจองตั้งแต่อยู่ในท้องไงลืมยังไม่ได้กดไลค์กันเลยใช่ไหมจ๊ะกดไลค์เลยคนละหนึ่งไลค์อันนี้ด้วยกด subscribe สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูพี่เฟิร์นเป็นครั้งแรกนะคะกด subscribe กดไลค์แล้วก็ลองคอมเมนต์ทายมาซิว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะได้น้องแมวอ่ะสีอะไรหน้าตาแบบไหนซึ่งนี่ก็รู้พร้อมกันนะเนี่ยเนี่ยตื่นเต้นมากไปแล้วจ้ากันนะจ๊ะ
เหนื่อยแล้วนะ
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
อ่ะค่ะน้ นี่นะคะพี่เฟิร์นก็มาถึงกาญจนบุรีแล้วนะนี่ก็เป็นพี่หนึ่งนะคะจำกันได้หรือ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวั
ั
เปล่า
สดีครับพี่หนึ่ง
บสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่หั
ครับ
บ
นึ่งเนี่ยเรามาถึงประมาณหกโมงครึ่งมีเหตุด่วนมากต้องพาน้องแมวไปโรงพยาบาลเนื่องจากอะไรคะพี่หนึ่ง
น้องท้องคือใกล้คลอดนะก่อนน้องแมวจะคลอดอ่ะ
อืม
เราก็จะมีการอุลตราซาวด์แล้วก็เอ็กซเรย์ตอนนี้น้องเริ่มมีอาการละเริ่มแบบว่ามีน้ำเดินนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่เราก็เลยคาดว่าเฮ้ยเป็นไปได้นะที่น้องจะคลอดวันนี้
อืม อ๋อ
อ่า ปกติส่วนมากโรงพยาบาลสัตว์อาจจะไม่ค่อยให้เข้าไปวันนี้อาจจะมี special อาจจะขอให้เข้าได้
อืม
ขอบคุณมาก
อืม
คือปกตินะคะเขาจะไม่ค่อยให้ถ่ายเนาะแต่ว่าครั้งนี้คือพี่หนึ่งเขาขออนุญาตพี่เฟิร์นถ่ายคือเป็นความรู้ไงเพราะบางคนก็อยากรู้
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ว่าเป็นยังไงและเห็นบอกว่ามีการแบบต้องโกนขนหน้าท้อง
อ่าใช่ต้องโกนขนหน้าท้องเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาแม่แมวเนี่ยให้นมลูกเนี่ย
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าเราไม่โกนขนหน้าท้องเนี่ย
อืม
ขนมันก็จะติดตรงที่หัวนมไง
อ๋อ
อ่าลูกแมวก็จะเป็นลาล่า
อ๋อ
คือเป็นอาการยังไงคะลาลาเนี่ย
ลาล่าก็คือเชื้อรา
อ๋อลาลา
<laughs>
นี่พี่เฟิร์นยังไม่เห็นหน้าเลยเนี่ยว่าน้องเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปรอดูกันดีกว่า นี่นี่น้อง
แต่ดูเขาก็เขาก็ไม่ค่อยกลัวนะครับพี่
มุบมิบ
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวคนนี้จะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
หนึ่ง อืม นี่ฮะมีเล่นเล่นกับกล้องด้วยฮะ
ทำไมครับคุณเป็ด
เราก็เตรียมตัวนะฮะพบกับการเอ็กซเรย์นะฮะ
มันจะมีสองอย่างคือถ้าเอ็กซเรย์เนี่ยเขาจะใช้ดูจำนวนจำนวนลูก
อ๋อ
ในท้องเขานับแต่เขาจะนับจากโครงกระดูกส่วนอุลตราซาวด์เนี่ย เขาจะดูได้เหมือนเหมือนเวลาที่เราดูเด็กอุลตราซาวด์เด็กว่าหัวใจเต้นอยู่ไหม
ครับ อื
อ่า
ม
ประมาณนี้จริงๆแล้วอุลตราซาวด์เนี่ยหมอใช้วัดว่าอัตราการเต้นของหัวใจอ่ะกี่ครั้งต่อนาทีมันจะบอกว่าแมวอ่ะพร้อมคลอดหรือยังซึ่งเขาจะมี
อืม
rate อยู่ว่าหัวใจเต้นช้าเต้นเร็วใช
อัตราการอยู่รอด อืม่อืม
เบอร์รี่อ่ะเป็นลูกแชมป์
อืม
ส่วนแฟนของเบอร์รี่อ่ะคือไม่ได้มีตำแหน่งเพราะว่าปีที่แล้วอ่ะเขาไม่ได้ประกวดเนื่องจากโควิดไม่รู้ถ้าประกวดเนี่ยเบอร์รี่อาจจะมีพ่อเป็นแชมป์ด้วย
อืม อ๋อ เออ
คือเวลาอุลตราซาวด์จริงๆก็ต้องโกนเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ แล้วก็เนี่ยจะทำให้เวลาที่เขา ลูกเขากินนมอ่ะ
อืม
น้องจะไม่เป็นเชื้อรา
อ๋อ
อืมแล้วก็ เวลาลูกเขาแบบ ตอนแรกอ่ะที่เขาออกมาเขายังไม่ลืมตาใช่ป่ะเขายังไม่รู้ตรงไหนเป็นนมไง
ครับ ครับ อ๋
อ่า
อ๋อ
อเขาก็จะดูดจุ๊บๆไปเรื่อย
คุณหมอมีกี่ตัว
อันนี้มีทั้งหมดประมาณหกนะคะเนี่ย
อ๋อเขาก็เบียดเบียดกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะก็คือบางบางทีมันอาจจะซ้อน
อื ม
เป็นชุมชนแออัด
ทับกัน
อ๋
โอ้โ
ใช่
อ
ห
อืมอันนี้ก็คือหกตัวขั้นต่ำค่ะในเคส
มากสุดมันจะกี่ตัวคะถ้าสมมติแบบ
อืม
พี่เคยเจอมาเก้า
เก้าตัวเป็นคนก็เตรียมเงินไว้เรียนหน่อย
เก้า จะได้คลอดคืนนี้ป่ะคะพี่หนึ่ง
ถ้าเกิดเห็นชัดขนาดเนี้ย
ครับ
น่าจะเป็นวันนี้นะ
โอ้
อืมน่าจะวันนี้พรุ่งนี้แล้วแหละ
ย
บรรยากาศเหมือนสมัยก่อนที่เป็นนักเรียนพยาบาลรอเฝ้าคลอดนะจ๊ะตอนนี้นะจ๊ะ
เออ
ก็หลังจากที่เราอัลตราซาวด์แล้วเจอว่ามีทั้งหมดหกตัวแล้วใช่ไหมคะ
หกตัวใช่ วันนี้พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นเฝ้านะ
เฝ้าคลอดใช่ไหมคะ ตายแล้วเฝ้าคลอดแมวเป็นครั้งแรกน้องๆให้กำลังใจพี่เฟิร์นด้วยนะ
เออเราถึงที่ฟาร์มของคุณเล็กฟาร์มของพี่หนึ่งแล้วนะฮะ
นี่คือ แชมป์นะจ๊ะบอกก่อน
นี่ รำลึกความหลังหน่อยฮะเราเคยมาที่นี่กันครั้งหนึ่งแล้วครับผมโอ้
สองทุ่มสองทุ่ม
สองทุ่มแล้วครับสองทุ่มแล้วครับ
สองทุ่ม ตอนสมัยก่อนที่พี่เฟิร์นเป็นนักเรียนใช่ไหม
ครับผม
ก็คือถ้าเราไม่รู้ว่าจะคลอดตอนไหนต้องทำธุระส่วนตัวของเราให้เสร็จ
อ๋อ
มีเวลาว่างก็คือนอนก่อนเลยเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้นอนก็ได้นี่เตรียมแล้วครับ
พี่หนึ่งเตรียมมาแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนี้นอนข้างบน
แล้วพี่อิงอะ
พี่นอนในกรง
นอนข้างนอกนอนในห้อง
เราได้วงจรปิดจากพี่หนึ่งมาฮะ
นอนคนละชั่วโมง
นอนคนละชั่วโมง
ก็เจนก็จับเวลาไว้ครบชั่วโมงใช่ไหม
โอเค โอเค
พี่ก็ตื่นมาดูต่อ
โอเคอ่ะ
แล้วเจนก็นอน
โอเค
โอเคงั้นพี่นอนก่อน
ได้
ขอแอบดูก่อนได้ไหมอะ
คือคือเขาก็จะมีอาการแหละ
เดินเดินเจ็บท้องละมั้ง
อืม
แมวเจ็บท้องอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าดูมีการแปลกๆเดี๋ยวเราก็ไปเคาะเรียกพี่หนึ่งเดี๋ยวก่อนเกิดข้อตีสามตีสองอะไรขึ้นมานอนก่อนเดี๋ยว
นอนก่อนเลย เออเออเออนอนก่อนนอนก่อน
แอบไม่ไหว
อ่ะตาเจนนะตาเจนนะ
ค่ะ
โอเคโอเคโอเค หลับกันหมดนี่เหลือแต่แมว พี่นอนไม่หลับจริงๆอ่ะเพราะว่าพี่ตื่นเต้นมากเลยครับ เรามาสัมภาษณ์น้องแมวดีกว่า นายว่าแมว เพื่อนนายอ่ะจะคลอดไหมอ่ะ หืเบอร์รี่เพื่อนนายจะคลอดหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจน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 คลอดแล้ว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 เร็ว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  เร็ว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  แมวแมวน่าจะคลอดแน่เลยครับพี่หนึ่ง
ใช่เปล่า
ใช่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 
พี่ก็เลยพี่เอาของมา
เฮ้ยได้ยินเสียง ฮะ ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยตื่นเต้นอะ น้องๆอันนี้ดีกว่าคอมเมนต์ดูดีกว่าว่าเราจะได้น้องแมวเนี่ยหกตัวหรือเปล่าเพราะว่าคุณหมอเขาบอกบางทีอ่ะคือได้หกตัวบางทีก็ได้มากกว่านั้นแล้วเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าน้องแมวที่เราบอกว่าเราจะพากลับบ้านน่ะหน้าตาเป็นยังไง
อันนี้ก็คือเป็นการ
อุปกรณ์
อุปกรณ์ของการตัดสายสะดือใช่ไหมครับ
ยังไงใช่ ใช่ คือจริงๆแล้วพอแมวคลอดมาปุ๊บใช่ป่ะ
ครับครับ
ลูกแมวเขาจะออกมาอยู่ในถุง
ครับ
น้ำคร่ำ
ครับ
พอออกมาปุ๊บเราต้องรีบช่วยเขาออกมาจากถุงก่อน
อ๋อ
อ่าเสร็จปุ๊บเราใช้วิธีการบีบตัวนี้สอดเข้ามาในปากแล้วก็ปล่อยคือเขาก็จะดูดแบบว่าพวกน้ำที่อยู่ในปากออกมา
อ๋อเหมือนเหมือนแบบไอ้พวกเสมหะหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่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 ทีนึงคือจมูกสองข้างอันนี้คือเบื้องต้น
อ๋อ ครับ
ทำสักสามรอบไม่ให้แบบว่าเขามีน้ำในปอดหรืออะไรเงี้ยอ่าอาจจะเสียชีวิตได้ทีหลังอีกเรื่องหนึ่งการตัดสายสะดือ
อื ม อืม เราจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ามันน่าจะเป็นเลือด
ใช่มันน่าจะ ใช้เป็นเลือดเป็นเลือดเป็นเลือดพี่ก็เลยขออนุญาตใช้เป็นหลอด
<laughs> ครับผม ได้ครับอย่าอิงช่วยฮะ
ให้ดู สมมติว่าตัวน้องแมวเป็นแบบนี้
ครับผม
อ่าก็จะมีสายสะดือออกมาอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม
อ่า ไว้
อ่านี่นะครับนี่น้องแมวนะฮะนี่คือสายสะดือยาวๆผูกอย่างนี้นะครับ
ใช่เราจะผูก ผูกครับผูกออกห่างออกจากตัวน้องแมวประมาณหนึ่งเซนผูกให้แน่นนะครับแล้วก็ดึง
ครับผม ครับ
นะครับสองรอบ
อืม เราใช้ได้ธรรมดาได้เลยใช่ไหมครับ
ใช้ได้ธรรมดาครับ
อืม
คือจริงๆแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะหลุดออกไปสายสะดือก็เหมือนเหมือนสายสะดือเด็กเนาะมันก็จะหลุดออกไปใช่
อ๋อ
อ่ะเราก็จะตัด
ตัดอย่างนี้เลย
นี่คือใช่แล้วก็จะตัด แต่กรรไกรก่อนใช้
ต้อง sterile ก่อน
sterile ก่อนครับใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อแล้วก็ลนไฟให้เรียบร้อย
อืม อ๋อครับผมเท่านี้แหละสายสะดือน้องก็จะหดเท่านี้แหละ
แค่นี้แหละสายสะดือน้อง ประมาณหนึ่งสัปดาห์มันก็จะหลุดออกไป
ครับ อ๋อมันจะหลุดออกไปเอง
ใช่คือคือแม่เขาก็จะเลียด้วยอะไรด้วย
อ๋อ
อะไรเนี่ยคนนี้คืออะไร
<laughs> เท่าที่ตอนนี้ คลอดออกมาคือมันมีห้าตัวครับตอนนี้เข้าไปไม่ได้เพราะว่าแม่มันไม่ให้อยู่ใกล้เลยเออตอนนี้พี่เฟิร์นก็ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเราจะกลับมาเยี่ยมกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพวกเรากลับกรุงเทพกันก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาดูตอนเขาโตอีกทีหนึ่งดีกว่า แม่เลิกงานครับมากาญจนบุรีอีกรอบ
เหมือนกรุงเทพกับกาญจนบุรีนี่มันใกล้มาก
นี่
เราจะเจอลูกๆเราตรงนู้นใช่ปะ
ไปทางนู้นเลย ใช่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 แต่เราจะเอากลับไปสามตัวเท่านั้นนะฮะพี่เฟิร์น
คือเอาตัวเดียวก็พอเปล่าพี่อิงจะเอามาทำไมสามสี่ตัวเลี้ยงไหวเหรอ
ไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้เชิญครับ
เคาะกล่องแมวอยู่หรือเปล่า
พี่หนึ่งครับ พี่หนึ่งบอกเปิดได้เลยครับ
เปิดได้เลย
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนึ่ง
มากลางดึกอีกแล้วค่ะ
เอ้ามาแล้วเหรอครับ ไหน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  โอ้
เป็นไงวันนั้นน่ะโอ้โหนอนกันเป็นไงล่ะ
โอ้โห โอ้โห นี่คนนี้นะฮะตาใส่แบ๊วเลย ชื่ออะไรดี
เก่งมากเลยเบอร์รี่มีลูกห้าคนเนี่ย
ฮะ อืมจริงๆเขาคอกนี้เขามีกี่ตัวครับพี่หนึ่ง
คลอดมาหกตัวแต่ว่า
อ๋อหกตัว
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเขา แอบแอบไม่แข็งแรงไปหนึ่งตัว
อ๋อ
น้องก็เลยกลับดาวแมวไปแล้ว
โอ้ยเสียใจด้วยนะครับ
แล้วพี่เฟิร์นจะเอาตัวไหนกลับไปบ้างเนี่ย
สามตัวครับ
สามตัวอะไรเราตัวเดียวพอจะ
สามตัวฮะ
ลองมีลูกอุ้ยอุ้ยน้องมองอุ้ยน้องตาเล็กนิด
แต่ยังเอากลับไปไม่ได้ใช่ไหมครับพี่หนึ่ง
ต้องรอสามเดือน
ต้องรอสามเดือนใช่ไหม
ใช่คือคือน้อง
อ๋อ
อ๋อ
แมวเนี่ยก่อนที่บ้านพี่เนี่ยปกติเนี่ยก่อนจะรับเนี่ย
ครับ
คือพี่จะต้องฉีดวัคซีนให้ก่อน
อ๋อ
ใช่ก็เราจะฉีดวัคซีนรวมสองเข็มแล้วก็พิษสุนัขบ้าหนึ่งเข็มให้ก่อนคือตอนนั้นน่ะจะรับน้องได้ก็ประมาณสามเดือนนิดๆคือถ้าเรารับเร็วเกินไปน้องบางทีน้องเขาก็ยังไม่ค่อยแข็ง
ครับ อืม อืม
ไม่แข็ง
แรง
แม่งแรงแล้วก็เสี่ยงด้วยนะครับ
แรง
ใช
เสี่ยงน้องจะอ่ยู่ไม่รอดด้วย
อุ้ยน่ารักก็ดูดินอนกันหมดเลยอ่ะ
อืม
นี่คนนี้มองหน้าพี่เฟิร์นตลอดเวลาเลย
ไหน
เนี่ยคนเนี้ย
มองทางนี้นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้มองโอ้โหมองสามตัวเห็นไหมฮะตัวนี้ตัวนี้แล้วตัวนี้
เอาตัวนี้เหรอ
เอาตัวนี้ด้วยไหม
ตัว
ตัวแม่
อี
นี่สวัสดีครับ นี่ไงเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> โหตาใสปิ๊งเลย
เฮ้ยน่ารักมาก
โอ้ย
น่าเล็กๆอะน่าเล็กๆ
เอ้ย คือวันนี้เราเลิกงานมารีบมาเพราะว่าจะมาเลือก
แต่เราเอาไปไม่ได้เพราะว่าน้องเพิ่งเดือนเดียว
อ่ะรอสามเดือนนะฮะ
ใช่ต้องรอสามเดือน
ครับผม
ชอบน้องตัวไหน
นี่นี่คนนี้อ่ะ
เอาคนนี้ใช่ไหม
คนนี้เออคนนี้ครับ
เลือกเสร็จปุ๊บนี่มันจะมีนี่ด้วย
ครับ
นี่แน่
อุ้ย
อ๋อ
เรามี number ให้น้องด้วย
อ๋อ ไม่ธรรมดา
น้องมี number ด้วยนะ
ก็คือจะได้รู้เลยว่าตัวไหน
อืม
ว่าตัวไหน
ถ้าเกิดมือใหม่นี้ควรจะเลี้ยงแค่กี่ตัวดีคะพี่
เริ่มต้นอ่ะพี่พี่ไม่ค่อยอยากให้เลี้ยงเริ่มเริ่มเลี้ยงเยอะเริ่มจากตัวแรกตัวเดียวก่อนดีกว่า
อ๋อ โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราลาพี่หนึ่งไปก่อนฝากด้วยนะครับผมสามเดือนเดี๋ยวมาอีกครับ
ฝากด้วยนะคะ
ได้ครับผม
ผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณน้องด้วยนะครับขอบคุณครับ
เขาให้นมเขาจะเข้ามาให้ในนี้
อ๋อ
อื ม
ใช่
น่ารักมากเลยตัวนี้ เอางี้ดีกว่าให้พี่หนึ่งขายของดีกว่า
อ่าโอเคได้ครับ
ถ้า ใครอยากได้แมวพาน้องๆไปเลี้ยงนี่ติดต่อยังไงบ้างคะพี่หนึ่ง
ก็ติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะครับคุณเล็กฟาร์มนะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คุณเล็กฟาร์มนะครับเว็บไซต์คุณเล็กฟาร์ม ดอท คอม นะครับ Instagram คุณเล็กฟาร์ม
ติดต่อพี่หนึ่งได้หมดเลยนะคะที่นี่เป็นยังไงคะ
ใช่แต่ว่า ต้องต้องแบบว่าเร็วนิดนึงเพราะปกติจะไม่ค่อยมีเหลือ
อืม
ปีที่แล้วเราติดโควิดใช่ไหมก็เดี๋ยวจะเชิญพี่เฟิร์นด้วยช่วงปลายปี
ใช่ครับ อ่
ได้
อ่าพี่จัดงานประกวดแมว
า ครับ
ที่ Paradise Park ศรีนครินทร์นะครับวันที่สิบสาม
อืม ครับผม
สิบสี่ พฤศจิกา
ครับ
ไปเจอกันแมวสวยๆเทพๆ
อ่า
top form ระดับโลกเจอกันที่งานนั้นเท่านั้น
มาหมด มาหมด โอ้โ
ถ้าใครเจอพี่หนึ่งก็
อ่า
ห
ทักทายได้
อ่า
ใช่
ไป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 
โอเคครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย